ไปไหนอะ ที่นี่เขาขอเรื่องแบบโชคลาภความร่ำรวยเงินทองนะคะ 100ไม่เอา สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้ว วันนี้ป้าจะพาไปไหว้พระ เขาเรียกว่าอะไรอะเป็นแบบ มาที่ขอพรสายมูแบบลับๆแถวๆบางลำพูเนาะ ก็ เราอยู่ในช่วงเทศกาลปีใหม่ใช่ไหม 2567 เราก็จะอยากจะแบบขอพรให้ปีนี้ก็ไปเฮงๆปังๆกัน เดี๋ยวเราจะพาไปไหว้ศาลเจ้าพ่อตากนะคะ ที่มีทั้งเจ้าแม่ทับทิม แล้วก็มีพระยาพิชัยดาบหักด้วย ก็ตามไปดูกัน แต่ตอนนี้กินกาแฟก่อน นี่อยู่คาเฟ่ตรงหน้าศาลเลย เดี๋ยวเดินไป ศาลอยู่นู่นเดี๋ยวเราจะเดินไปกันนะคะ ถึงแล้วนะคะ ศาลพระเจ้าตากบางลำพู เดี๋ยวเราจะไปไหว้ขอพรกัน ตามมาเลย เร็วเขามีวิธีการไหว้อยู่ตรงนี้นะคะ ก็ใช้ธูปทั้งหมด 17 ดอก แล้วก็ปักตามลำดับ 1 ถึง 5 จุด จะมีเขียนอธิบายเลยว่าจุดที่ 1 5 ดอก จุดที่ 2 5 ดอกนี้ เป็นสเต็ป เรามานับก่อน 15 ดอก เป็นไหว้ฟ้าดินเนาะเทียนตีฟูหมูอ่านออกด้วย <laughs> ปักครบ17 ดอกแล้วนะคะ เดี๋ยวเข้าไปข้างในกัน เนี่ยมีคนมาขอพรแล้วสำเร็จดูสิ มีคนเอามาถวายพ่อด้วยอ่ะ 26 อันนี้นะคะเป็นการ confirm ว่า CMC ที่เราขอเมื่อกี้จะเป็นจริงไหม มันจะต้องออกความอันไงอันเนาะ มาดูกัน อุ้ย เฮ้ย ถ้าอย่างเงี้ยก็คือถูกต้องเลขนี้แหละ เราไหว้เสร็จแล้วเนาะ ขอพรที่นี่เสร็จแล้ว เดี๋ยวเราจะไปสถานที่ที่สอง ก็เป็นยังคงคอนเซปต์สายมูแบบลับๆเหมือนเดิม เดี๋ยวเราตามมาดูกันว่าจะพาไปไหว้ที่ไหนค่ะ ค่ะ กระทรวงมหาดไทยค่ะ ไม่ได้นั่งตุ๊กๆนานมาก นักท่องเที่ยวปะเหมือนนักท่องเที่ยวปะ ถึงแล้วนะคะ ตอนนี้อยู่แถวๆหลังกระทรวงตรงคลองหลอดเนาะ ถึงตรงนี้ตอกครุฑ ตามมาดูกันว่าจะพาไปที่ไหน ตามเร็ว ถึงแล้วนะตอกครุฑไปตามหาพญาครุฑกัน ไม่รู้ว่าจะต้องเดินไปตรงไหน อุ๊ย อันที่เป็นเซ็ตเท่าไหร่ล่ะคะ
80
เอา80ค่ะ
รับน้ำไหว้ด้วยไหมคะน้ำแดงไหว้ปู่แก้วละ20จ้า
เอาน้ำแดง เอาน้ำแดงด้วยเลยอะ เอาน้ำแดงด้วยก็ได้ค่ะ
จ่ายให้เลยนะ
ค่ะ
ถอดรองเท้าและจุดธูปได้เลยนะครับ
โอเคค่ะ ไหว้เสร็จแล้วเมื่อกี้คุณป้าให้มา2ใบ ที่นี่เขาขอเรื่องแบบโชคลาภความร่ำรวยเงินทองนะคะ ก็เป็นศาลเล็กๆที่แอบอยู่ในซอยตอกขุดเนาะ ไปกินไอติมกันต่อดีกว่า ไป โอ้ เปิดอยู่ด้วยเร็วรีบไปเร็วเดี๋ยวร้านปิด เป็นไอติมโบราณนะคะ คนเยอะมากตามเร็ว นี่ตั้นสั่งกะทิ กับนมสด แล้วก็มีชาเขียว สี่ลูกสี่รส คนอื่นเขากินกันลูกเดียวตั้นสั่งมาเยอะมาก มาชิมกันดีกว่า นมสด อร่อยอ่ะ อันนี้กะทิ กะทิอร่อยอ่ะ แล้วก็มีชาเขียวด้วย กินมัทฉะ อันนี้อร่อยสุด นมสด ชอบอันนี้ อร่อย กินไหม อร่อย คนเยอะมากเลยอ่ะ ร้านดัง แต่ก็อร่อยนะ หวานไม่มาก แล้วคนเยอะมากดูดิ คนเยอะกว่าตอนมาอีกอะเราไปเรียกตุกๆแล้วก็กลับกันเถอะ ยังไม่ใช่กลับดิไปอีกที่นึง <laughs> ยังมีอีกที่นึงตามมาเร็ว ดูดิข้าวสองสีด้วยอะเป็นแบบ เหลืองเขียว ไปไหนอะ พี่ไปลานจอดรถตรงบางลำพูไหมคะ
พี่ขอโทษด้วยนะผมพาเขามากินข้าวเลยครับ
อ๋อโอเคค่ะ พี่ไปลานจอดรถตรงบางลำพูไหมคะ เท่าไหร่คะ
100
100ไม่เอาขอบคุณค่ะลานจอดรถตรงบางลำพูอะค่ะเท่าไหร่คะคุณลุง หนูมี50อะได้ไหมเงินสดขอบคุณค่ะ50 บาทสุดท้ายแม่รถตุกๆแล้ว หารถนานมากคนเยอะมากนี่ไม่คิดว่าแบบว่าเป็นปีที่เขาบอกว่าคนกรุงเทพจะไม่อยู่กรุงเทพกันแล้วอะ ก็ คนเยอะมาก มาถึงอีกที่แล้วนะศาลเจ้าแม่ทับทิมค่ะ ได้ยินเสียงดังปะ เขาเคาะเสียงดังมาก สวยมาก โชคดีเมื่อกี้ซื้อดอกไม้มา จะเอามาไหว้เจ้าแม่ทับทิมกันนะคะ แล้วก็เราปักธูปเสร็จหมดแล้วเนาะ แต่ว่าเราต้องไปเผากระดาษ แล้วก็ใส่น้ำมันตะเกียงด้วย ไปกัน จะเอาเผากระดาษนะคะ สาธุ มีคนมาไหว้เยอะมากเลยอ่ะ ดูดิ ดูของไหว้ดิ ของไหว้เยอะมาก เสร็จแล้ววันนี้เป็นยังไงบ้าง เราขอพรมาทั้งหมด 3 ที่นะคะ ถ้าใครอยากตามรอยเป็นแบบที่ขอพรแบบลับๆ คนส่วนใหญ่อาจจะไม่รู้จักเนาะตามมาได้เลย แล้วก็ปีหน้า 25667 ขอให้ทุกคนเฮงๆปังๆ แล้วก็ถ้าใครชอบก็กดไลค์กด subscribe กันด้วยนะคะ เดี๋ยวคราวหน้าพาไปเที่ยวอีก บ๊ายบาย